คิดจะทำอาชีพนี้แล้วใครเขาเล่นตัวกัน
เฮ้ย นี่คุณเป็นอะไรไหมอ่ะ
นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็มันลวนลามคุณอ่ะ
ฉันให้ลวนลามเองแหละมันเป็นงานของฉันคุณยุ่งอะไรด้วย
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยมึงมานี่ ไปยุ่งกับเธอทำไมวะไม่รู้หรอว่าเธอหน้าเงินพ่อแม่ทิ้งเธอตั้งแต่เด็กเธอเลยเลี้ยงดูตัวเองยอมทำทุกอย่างเพื่อเงินเลยนะ
กูชอบเขาอ่ะกูชอบเขามากเลยนะกูอยากแต่งงานกับเขาอ่ะ
แต่เขาเป็นผู้หญิงหน้าเงินนะเว้ย
แต่กูเชื่อนะกูสามารถเปลี่ยนเขาได้ คุณอย่าไปทำงานร้านเหล้าอีกได้ไหมอ่ะมันไม่ดี
นี่คุณอีกแล้วเหรอ เก่งจริงก็มาสู่ขอฉันเลยดิ ไม่งั้นอ่ะก็ใส่หัวไปไกล
นี่นี่ได้ข่าวว่ามีเสียจะมาสู่ขอให้ต้องห้าล้านเลยเหรอ
ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีดิไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอก
เนี่ยหนึ่งล้านผมมัดจำไว้ก่อนที่เหลือเดี๋ยวผมทยอยให้นะตอนนี้ผมจะทำหน้าที่แฟนแล้วนะ อืมไปก่อนนะบ๊ายบาย
คุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณอยากให้หมอแจ้งเรื่องนี้กับทางครอบครัวคุณไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่มีครอบครัว
เฮ้ยมึงไปเดอะโพมาเป็นไงบ้างวะ
เฮียน้องเจแม่งเด็ดสัตว์ไอ้เหี้ยอย่างได้ต้องลองไปเลยเดอะโพคือทีเด็ดน้องเจนี่คือแบบ ห้าดาวไอ้เหี้ยแบบว่ามึงมึงสุดยอดอะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณโกหกผมมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่คุณก็แค่มนุษย์เงินเดือนกระจอกกระจอกที่ไปหางานทำเสริมเงินแค่นั้นมันจะไปพอได้ยังไงรายได้ทั้งเดือนของคุณอะยังไม่พอค่ารองเท้าฉันคู่นึงเลย
สมน้ำหน้าที่คุณอยู่ตัวคนเดียวสมน้ำหน้าที่ไม่มีใครรักคุณเพราะคุณมันไม่มีหัวใจ คุณมันไม่เห็นค่าใครผมมันโง่แหละที่จะรักคนแบบคุณอะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ